เล่นอยู่ไหน
งานที่เราจะไปเล่นที่ปาจีนมั้งถ้าหนูจำไม่ผิด
ที่วันที่เราไปเล่นปาจีนใช่ไหม
ขอให้มันมานะครับขอบคุณมากครับ
คืน
ไม่ใช่ที่เราจะไปตอนเนี้ย
คืน ไม่ไม่คืนสุดท้ายอ่ะเป็นนั่นนั่น
สอนรามมาพิมพ์ให้เลย
เป็น สองเทพบุตรสุดที่รัก โอ้น่าดู
คุณแม่เกวลีขอบคุณมากๆครับคุณแม่เกวลีครับขอให้สุขภาพแข็งแรงเช่นกันนะครับ ได้นอนเต็มอิ่มแล้วเลยนอนไม่อิ่มครับ
คนกลัวกันแท้ตัว โอ้ยอยู่หน้าบน มา
วัดใหม่กงทองที่ที่ที่ไปเรียนนะที่ว่ามีลิเกนะวัดใหม่
วันที่วันที่เท่าไหร่นะ
ไม่ไม่รู้ก็เขาจะบอกจังหวัด
ของเราไปเล่นวันที่เท่าไหร่ วันไหนกรุงทองวันที่สามสิบ
สามสิบครับ
มีนา
มีโอ้ยสามสิบมีนาบุญอ่ะ
แมนสามสิบมีนาพ่อเอารถวันที่ไปเล่นบัญชีพ่อเอารถไปจอดฝั่งวัดนู้น
สอน สอนรามยี่สิบเก้าใจกันร้อยสามสิบเนาะต่อเราปะ
ไอ้อะไรนะ
ก่อนก่อนหรือต่อเรา
ก่อนเราเราเล่นคืนสุดท้าย
ต่อเรา
มันมีคณะนั่นแหละ
อ๋อ
สอน
ศีรษะหลอกเลย
โอ้ย ลิซ่าลองลืมสิ จากเปลี่ยนเพลงใหม่หาเพลงอย่างมาลองมา เด็ด
บัวลอย
เจ้าเพื่อนยา
เพลงยังก่อนบอ ลอยเมียมาเสียตัว ได้เรียนเพลงอะไร ลอยผัวมาตัวอาย ลอยผัวมาตัวอาย
มันจะเปลี่ยนฉากเข้าเปลี่ยนฉากหกอีกนะ ดีไหม
ไอ้เรียนอะไรเนี่ย ชวนน้องลองได้
ก็ทางผมก็ได้เปลี่ยนเป็นนั่น สาวเนาะ สาวลำดวน
โอ้ยระบำดวนเอ้ยจังว่าลำดวนเอ้ย
โอ้ ยมันคนละดวน
ไปที่ลำเรื่องเจ้าเงาเอาเรื่องเก่าเอาเรื่องเก่าเรื่องเรื่องเจ้าเนี่ยเพลงนั่นเด้
บ้าไอ้ยังก็
โอพอสาม
โอ้พอสามเชย
น้อง
โอ้ยของซาได้ที่ลองก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยน บ่เอาเอาท่อนเลี้ยวเนาะเป็นแดนไหม
ยิ้มปักน้อยเดียว
เออก็น้อยเดียวละซ้ำ
ลองลองสั่นแท็กซี่ลอง
ซ้ำไปซ้ำมาแล้วก็เลี้ยวซ้ำตอน
ไม่ได้ที่มวนเออไม่ได้
คือจากฮิโนกินั่นล่ะฮิโนกิกับซ้ำนั่น
เหี่ยวอ้ายยังบ่เคยหาไผ
ยานแต่
ยันแต่ทางเจ้า
ลูกคอแบบ
เอิญมันมากินเหล้า ข่าวแข่งเฮาได้บ่สี่สิบดีกรีตาหุ้มเขาน่ะมึงจากบ่
เฮ้ยอันนี้ต้องถามมันแสลมก่อน
หลอกกูกัน
เพลงหยังเอาเพลงหยังเอา
เปลี่ยนเพลงปีไหม
ถ้าเดี๋ยวจะกินอันนั้นให้อันว่างอยู่ตัวนั้น
จะจอนเขย่าบ่เขย่า
เอาอันธรรมดา
อะไรหนังไก่
แม่น
อาจอาจอาจใส่ชุดไม่ไหวแล้วนะชุดอาจตะโกนบอกว่าโอ๊ย
ได้หรอ
ผู้สวน
มองงูตายมองงูกับมองได้สู
อย่าข่มขืนฉันนะ
ปีนั้นปีนั้นอาจารย์ได้ใช่มาหลอกพูดกับตายอยู่มอง
ชุดเพชรบอกอย่าข่มขืนฉัน
งัดปากหุบปากออกไป
ช่วยด้วย
แต่ว่า
คุณเพชรตะโกนออกมาบอกช่วยด้วย
มันทุ่มนาทีเขาจะมาโมโหจับไม่อยากให้หรอก
จับฉลากมีไลฟ์สดอยู่แล้วนะครับพี่น้องครับคนที่อยู่ในกลุ่มมันนี่จะได้เบิ่งไลฟ์สดเท่า
เอาเฉพาะคนในกลุ่มเหรอ
ไอ้แม่นจ้ะ
อ้าวใครก็ซื้อโหดอ่ะทางนั้น
บ่รู้ว่าแต่ว่าต้องเข้ากลุ่มไปก่อน รอได้โอเคครับ